สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุกัญญา ศรีจันทร์ เลขที่ เจ็ด อยู่ชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่หนึ่งทับหนึ่ง วันนี้จะมานำเสนอเรื่องความหมายและประเภทของคอมพิวเตอร์ค่ะ
ความหมายของคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ มาจากภาษาละตินว่า คอมพิวเตอร์ ซึ่งหมายถึงการนับหรือการคำนวณ พจนานุกรม ฉบับพระราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้ให้ความหมายของคอมพิวเตอร์ไว้ว่า คอมพิวเตอร์คือ อิเล็กทรอนิกส์แบบอัตโนมัติ ทำหน้าที่เสมือนสมองกล ใช้สำหรับแก้ปัญหาต่างๆ ที่ง่ายและซับซ้อนโดยวิธีทางคณิตศาสตร์ ประเภทของคอมพิวเตอร์ เมนเฟรมคอมพิวเตอร์ หมายถึง เครื่องคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ที่มีสามารถสูง แต่ยังต่ำกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ มีความเร็วสูงมาก มีหน่วยความจำมหึมา เมนเฟรมคอมพิวเตอร์สามารถให้บริการผู้ใช้จำนวนหลายร้อยคน ที่ใช้โปรแกรมที่แตกต่างกันนับร้อยพร้อมๆ กัน เหมาะกับการใช้งาน ทั้งในด้านวิศวกรรม วิทยาศาสตร์ ธุรกิจ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับข้อมูลจำนวนมากๆ ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ เป็นคอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพและขีดความสามารถสูง สามารถต่อพ่วงไปยังอุปกรณ์ต่างๆ ราคาค่อนข้างสูง เพราะว่าการออกแบบและการผลิตต้องใช้ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมาก นิยมใช้งานส่องดาว และยานอวกาศ สำหรับไทยมีใช้ที่กรมอุตุนิยมวิทยา ศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ เป็นต้น มินิคอมพิวเตอร์ เป็นคอมพิวเตอร์ขนาดกลาง ส่วนมากใช้กับหน่วยงานธุรกิจขนาดเล็ก และมีราคาถูกลง สามารถทำงานได้หลายงานพร้อมกัน เหมือนเครื่องเมนเฟรม แต่ขีดความสามารถในการต่อพ่วงน้อยกว่า หน่วยงานที่ใช้ส่วนใหญ่ได้แก่ กอง กรม มหาวิทยาลัย บริษัท ห้างร้าน ห้างสรรพสินค้า โรงแรม โรงพยาบาล เป็นต้น ไมโครคอมพิวเตอร์ เป็นคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กที่ใช้กันทั่วไปและนิยมมากที่สุดในปัจจุบัน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล คนทั่วไปนิยมเรียกว่า พี ซี ใช้ตัวประมวลผลแบบชิปเป็นองค์ประกอบหลัก เวิร์กสเตชัน เวิร์กสเตชันคอมพิวเตอร์ เป็นแบบตั้งโต๊ะ ที่สนับสนุนการทำงานของคอมพิวเตอร์เครือข่าย ซึ่งใช้ในการจัดสรรและใช้ทรัพยากรร่วมกัน เช่น แฟ้มข้อมูล โปรแกรมประยุกต์ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ เช่น เครื่องพิมพ์ และอุปกรณ์อื่น ๆ โดยเชื่อมโยงกับเทอร์มินัลหลาย ๆ เครื่อง อีกทั้งได้ถูกออกแบบมาให้มีความสามารถในการคำนวณด้านวิศวกรรม สถาปัตยกรรม หรืองานอื่น ๆ ที่เน้นการแสดงผลด้านกราฟิก